ตอนนี้ค้างไหมครับช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับกล้องค้างอีกหรือเปล่าครับ กลัวกล้องจะค้างอีกนะครับตอนนี้ ชัดแล้วแอดโอ้ยขอบคุณมากครับชัดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูน้องๆเขานะครับ อ๋อ น้องๆเขามาเต้นให้ดูเฉยๆนะครับไม่มีอะไรนะครับ ไม่ค้างครับผมไม่ค้างนะครับขอบคุณครับก็ดูน้องๆต่อไปนะครับน้องๆเขามีลำโพงมาครับเรามาเต้นนะครับ ตอนนี้ไม่เป็นไรครับนักข่าวอยู่เยอะครับนักข่าวเราเริ่มออกมาแล้วครับระวังมาจับนะพี่ครับตอนนี้ไปหมดแล้วครับนักข่าวเราออกมาแล้วครับตอนนี้ นักข่าวเราก็ออกมาพังงาดแล้วครับตอนนี้ ไม่เขาบอกเขาไม่มีอาวุธครับเขามาเปิดเพลงเต้นเฉยครับ เขามาเปิดเพลงเต้นเฉย
บอกเขาขอ
ใช่ใช่
ตอนนี้ไม่มีอาวุธเขาบอกนี้แล้วก็มาเต้น
อย่าเพิ่งไปไหนนะครับยังไม่ได้ไปไหนครับยังไม่ได้ไปไหนครับตอนนี้นักข่าวเราก็อยู่กันครับ แอดก้อยรูมสีสีเต้น <laughs> เดี๋ยวบอกให้นะครับ คนอ้วนชุดดำ
ขอยืนดูเต็ม
เป็นคนไหนครับคนอ้วนชุดดำอ๋อข้างหลังใช่ไหมครับ
ก็น่าจะดูออกอะว่าไม่มีอะไร 3 คน
มาเต้นน้องมาเต้นเฉย
น้องมาเต้น
เต้น น้องเขามาเต้นสร้างความบันเทิงให้กับเราได้ชมเฉยๆนะฮะ
สร้างความบันเทิงมึงก็โดนจับได้นะ
<laughs> นี่ฮะน้องๆเขาเต้นออกสเต็ปแบบสุดยอดนะฮะ ถ้าเป็นหน้าห้านแถวบ้านมาก่อนนี่3เพลงมีเรื่องแล้วครับจะเต้นแบบนี้ครับ <laughs> แซวน้องนะแซวน้องนะ
ไม่เคยมีใครเข้าใกล้ขนาดนี้มาก่อนใช่ไหม
ครับ ครับ
ผมเนี่ยคนแรกเข้าใกล้ขนาดนี้เลย
เต้นเลยเต้นเลยอยากเห็นน้องเต้นจัง
เห็นไหม
เต้นเต้น
ไม่มีใครเข้าใกล้ขนาดนี้ผมก็ไปคุยเลย
เต้น ใช่
ผมก็อย่ายิงผมก็สันติเลย นะผมก็ใกล้สุดแล้ว
เต้นโชว์เลยน้องเต้นเต้น
ผ่าน
ผ่อนคลาย จัดไปนะครับโอ้ดีเจบอกป้ายป้ายจัดไปนะครับดีเจบอกนะตอนนี้
เดี๋ยวมึงไปเต้นใกล้มันมันก็ลงมาจับมึงได้เพราะมันเวลาเคอร์ฟิวแล้ว
เดี๋ยวไปดูน้องๆเต้นนะครับ นี่นะครับมีดีเจด้วยนะครับป้ายป้ายจัดไปนะครับเมื่อกี้นะครับ โอ้โอ้ โอ้ย โอ้ยไปแล้วนะครับกล้องแอดไปแล้วฮะพอดึกๆมานี่มีปัญหาตลอดนะฮะ แบตน่าจะหมดนะฮะแบตขากล้องน่าจะหมดนะฮะตอนนี้ต้องเอากล้องออกจากขานะฮะอาจจะภาพสั่นๆนะเพราะแอดอาจจะถือเองนะฮะตอนนี้ ตอนนี้แอดถือกล้องเองแล้วนะครับเพราะขากล้องแอดแบตหมดนะฮะ กล้องโยกตามใช่ครับกล้องโยกตามครับกล้องโยกตามจนแบตหมดเลยนะครับ
บางทีเนี่ยทุกคน บางทีเนี่ยทุกคน
เดี๋ยวดูนะ
บางทีทุกคนเนี่ย
เดี๋ยวเขาสัมภาษณ์น้องๆอยู่ครับตอนนี้ช่องพี่เขาสัมภาษณ์น้องๆอยู่นะฮะเราก็ยืนถ่ายห่างๆนะฮะ
อย่าเพิ่งรถอย่าเพิ่งรถ อย่าเพิ่งรถ
ช่องพี่ๆเขาก็
พูดเขาบอกมาแล้วก็ไปนั่งเลยใกล้ๆเลยเขาไม่ยิงเลย
ใช่ น้องมาเต้นอย่างเดียวไงน้องบอกแล้วมาเต้นอย่างเดียว
เขาไม่ยิงเราพี่
เขาไม่ยิงเราเขาไม่ยิงเรา
อ่า
อย่ายิงใส่
พี่ถ้าพี่จะด่าเขาพี่ไม่ด่าต่อหน้าเลยพี่อย่าใจอาวุธ เขาไม่ยิงเราเขาไม่ยิงเรา
ครับตอนนี้ถ้าภาพสั่นๆหน่อยอาจจะต้องขอโทษนะฮะเพราะว่าแอดถือกล้องเองแล้วนะครับขากล้องแอด แบตหมดนะครับ เต้นเลยครับน้องอยากเห็นอยากเห็น
มันเยอะไม่ได้เชื่อพี่ไม่ได้เชื่อเข้าใจ อันนี้พี่เตือนอย่าไปเชื่อไม่ได้เชื่อไม่เชื่อพี่อันนี้เข้าใจเดินไปเมื่อกี้ อย่าไปเชื่อมันเยอะ
ก็เดี๋ยวหลบ
เชื่อมึงขนาดนั้นอ่ะ
นะอย่าเต้นจนเพลินนะน้องๆระวังด้วยใช่ครับ อย่าเต้นจนเพลินนะฮะ น้องก้อยคุยกับเด็กอยู่ใช่ครับเขาไปสัมภาษณ์เด็กนะครับเมื่อกี้ ถ้าเวียนหัวก็อย่าว่าแอดนะครับเพราะว่าแอดถือกล้องเองนะครับตอนนี้ แอดแบตหมด ถ้าขากล้องรุ่นนี้มันยังไงครับ มันไม่ต้องใช้แบตใช่ไหม
ไม่ต้องนะ
อ๋อเดี๋ยว
มันก็หนักไงครับ
อ๋อมันหนักใช่ไหมครับ
มันก็แพนได้
อ๋อ
แต่มันหนัก
ใช่ไหมแต่มันไม่ต้องใช้แบตไม่ต้องชาร์จแบต อ๋อ
นี่ถือแบบเต็มอย่างนี้ก็เบา
เบาแต่ว่ามันต้องใช้แบตไงครับถ้าแบตหมดนี่จบเลย
ก็ผมก็มีฮะ gimbal แต่มัน
ใช่
แต่มันใส่ได้เครื่องเดียวไง
ครับใช่ครับ
ไลฟ์สองเครื่องมันก็ไม่ได้
ใช่ แต่ตอนนี้แบตหมดแล้วนะฮะ
เมื่อกี้เราไปทางไหนวะ
ไหนครับ
เมื่อกี้ไปทางไหน
ไปทางนู้นเลยครับเมื่อกี้
ไปรวมกันอยู่ป่ะ
ไปรวมครับรวมก่อนเลย
ณเวลา
แบตขากล้องหมดอีกผมถือเองเลยทีนี้
เวลาวิ่งรอพี่ด้วย
ได้ครับ
ไม่ทันว่ะ
พี่ก็บอกเวลาวิ่งรอพี่ด้วยนะเมื่อกี้ <laughs> พี่ไม่ทันนะ เดี๋ยวดูน้องๆเขาโชว์สเต็ปไปนะฮะน้องๆเขาโชว์สเต็ปการเต้นนะครับมาเขาบอกมาอย่างสันตินะฮะ มาเต้นให้พี่ๆคอฝอดูนะฮะน้องๆเขาบอก
พี่เมื่อกี้ที่คอฝอมามีคนโดนจับ
ไไม่เห็นนะ
เพราะว่าหนูก็ไม่เห็นเขามาเหมือนกัน
แอดคนจังหวัดไหนคะ แอดเป็น คนตายนะครับแอดเป็นคนตายเฮ้ยคนตายคนตาย อยู่ใต้นครสวรรค์ไปนิดเดียวนะฮะ <laughs> แอดเป็นคนพิษณุโลกนะฮะ เป็นคนพิษณุโลกนะฮะเจอแอดได้ที่พิษณุโลกนะครับ
ก็น้องๆก็เอาเครื่องเสียงมานะครับ ก็มาเต้นโชว์นะครับบอกว่ามาอย่างสันติไม่มีอาวุธนะครับ มีเพียงเครื่องเสียงนะครับกาโวกาโวนะครับ
ครับ กาโวนะครับ แน่นอนนะครับตอนนี้
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็อยู่บนสะพานลอยครับ โอ้ครับ
น้องเขาก็ไม่มีอะไรนะครับเขาก็มาเต้นเอานะฮะมาเต้นเฉยๆนะครับ สร้างความบันเทิงให้กับท่านผู้ชมนะฮะ
นะ แต่ว่าเขาก็ดูก็ไม่เมานะ เป็นวัยรุ่นไม่เมา
<laughs> เห็นท่าน้องไหมครับเห็นท่าน้องไหมครับโอ้โหลิซ่าแบ็คพิงนะครับท่าน้องเมื่อกี้ ดูหน้าแอดหน่อยโอ้โหอย่าเพิ่งดูตอนนี้เลยฮะแอดอายนะฮะ ตอนนี้หน้าแอดมีแต่เหงื่อมีแต่ไข่นะฮะหน้ามันเป็นไข่เจียวเลยฮะตอนนี้ หนุ่มพิษโลกหล่อนะโอ้โหขอบคุณนะครับ หล่อจริงหรือเปล่า กลัวจะหล่อลื่นและความหล่อหายไปหมดนะฮะ
ตอนนี้รถไม่มีนะ มอเตอร์ไซค์มามั่ง แต่รถก็สัญจรไม่ค่อยมีแล้วนะ รถที่วิ่งก็จะเป็นรถประมาณแบบรถ
เดี๋ยวต่อไปแอดต้องหาขากล้องแบบใหม่นะหาขากล้องแบบว่าที่ไม่ต้องใช้แบตขากล้องนะฮะ ว่าถ้าแบตขากล้องหมดนี่คือจบเลยนะฮะถือเองนะฮะมันจะสั่นๆนะฮะภาพมันสั่นไม่นิ่งนะฮะ
ก็ตรงนี้ก็อยู่บริเวณปากซอยมิตรไมตรีนะครับ แล้วก็จะมี ตรงนี้ก็จะเป็นน้องเต้นข้างบนก็จะเป็นสะพานนะ
พี่อันนี้พี่อยู่ช่องไหนอะ พี่อยู่ช่อง ไม่มีเนชั่นเนาะ เดี๋ยวจะบอกเก็บเลย
เสียงหล่อโหขอบคุณมากนะฮะที่เสียงหล่ออาจจะเป็นเพราะว่าแอดเป็นหวัดก็ได้นะฮะ <laughs> เสียงปกติอาจจะไม่ได้ขนาดนี้นะครับอาจจะเป็นไข้นะครับ
เขาบอกว่า
มีเด็กไปถามหาช่องดังด้วยนะ
<laughs>
<laughs> มีเด็กไปถามหาช่องดังอันนี้เราไม่เกี่ยวข้อง
แอดบอกน้องๆเขามาเต้นตรงฟุตบาทจะไปบอกน้องๆเขาไม่ได้นะครับเพราะน้องๆเขาก็ อยู่บริเวณตรงนั้นครับ แอดจะเดินไปบอกน้องๆเขาก็ไม่ได้นะครับตอนนี้ 19นี้นัดใหญ่เต้น ถนนทุกเส้นในกทมเพื่อให้ประยุทธ์เดินมาร่วม <laughs> ผมว่าความคิดสร้างสรรค์ดีนะครับ ผมว่าความคิดสร้างสรรค์ดีนะฮะ ความคิดสร้างสรรค์เลยนะครับพี่คนเมื่อกี้นะครับเรามาเต้นกันร่วมกันเต้นดีกว่านะฮะ เป็นอะไรที่แบบผมชอบมากนะฮะการแบบมาร่วมออกมาร่วมกันเต้นออกมาร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะบนถนนนะฮะ แอดไปซ้อนท้ายน้องดิตอนนี้แอดขากล้องแบตหมดนะฮะแอดยืนถือโทรศัพท์อยู่นะฮะใช้มือถือพยายามเอาให้มันนิ่งที่สุดนะฮะ วันนี้คงไม่มีอะไรแล้วมั้งน่าจะไม่มีอะไรครับก็มีแค่น้องๆมาเต้นนะฮะแค่นี้นะฮะ แอดไลน์ในเฟซมันไม่มีเสียงใช่ครับอาจจะเป็นเพราะแบตมันอ่อนด้วยนะฮะตอนนี้แบตโทรศัพท์ก็เริ่มอ่อนลงนะฮะ แบตคนก็เริ่มอ่อนนะ แบตแอดเองก็เริ่มอ่อนลงนะตอนนี้ น้องๆมานะ ก็เดี๋ยวเราถอยออกมาห่างน้องๆหน่อยนะฮะถอยหลังออกมาหน่อยนะฮะโอเคฮะ อยากรู้ข่าวที่จับระเบิด6ลูกเพราะตอนนี้แอดไม่เห็นนะครับว่าระเบิดมีกี่ลูกแต่ว่า เห็นเขาว่าเอาไปสอนอนะฮะไม่รู้สอนอไหนนะฮะเห็นว่าเอาตัวไปสอนอแล้วนะฮะ
ไปสน.ดินแดง
เอาไปสอนอดินแดงครับมีพี่ที่ช่องพี่ช่องอะไรนะครับโปรโมทช่องหน่อยครับ
ข่าวจริงเพื่อประชาชนครับ
เพื่อประชาคนหรือชนครับ
คนครับ
เพื่อประชาคนนะครับ พี่ช่องข่าวจริงเพื่อประชาคนนะฮะตอนนี้ พี่เขา
จับได้2รายรายหนึ่งก็พกระเบิดนะครับ
อ๋อนี่ครับนี่ครับพี่เขาให้ข้อมูลนะ
รายหนึ่งก็พกระเบิดนะครับเป็นอดีตทหารนะครับ
ครับ
แล้วก็อีกรายหนึ่งก็เป็นพก เขาเรียกอะไรน้ำมันเพลิงนะครับ
นะครับ
เข้ามาก่อการ มือที่3นะครับ
ครับตอนนี้นะครับ ได้รับข้อมูลจากพี่ช่องข่าวจริงนะครับเพื่อประชาคนนะครับช่วยไปติดตามช่องเขาด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ช่องเขาด้วยนะครับ
ด้วยนะครับมีอะไรแล้วส่งข้อมูลให้กันนะครับ
ครับใช่ครับขอบคุณพี่ๆเขามากนะครับทุกคนนะครับที่เป็นนักข่าวนะด้วยกันนะฮะ
อย่าลืมนะครับพรุ่งนี้ก็เวลาบ่ายโมงนะครับ ทีมงานของกระเทยแตงอ่อนก็จัด ที่หน้าสน.ดินแดงนะครับมีการเผากุ้งนะครับเผาปลาหมึกนะครับแต่ไม่ได้เผาโรงพักนะครับ
สองที่คนไม่โดนจับไม่ใช่หรอไม่รู้นะฮะนี่เป็นข้อมูลจากพี่ๆเขาให้มาเมื่อกี้นะครับ
ไปที่สน.ดินแดง
ไปที่สน.
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ดินแดงครับ
สืบนะครับมาเอาตัวไป
มาดูดิ ตอนเตี้ย
ตอนนี้ก็ แอดก็แบตจะหมดแล้วนะฮะแอดอาจจะลงไลฟ์ก็ ต้องขออภัยแฟนเพจด้วยนะฮะถ้าแอดลงไลฟ์ไปนะครับเพราะเดี๋ยว แอดต้อง ไปหลบด่านเคอร์ฟิวนะฮะตอนนี้แอดต้องหาทางกลับบ้านด้วยนะครับตอนนี้นะครับแต่ว่า ก็ไปติดตาม
ครับถ้า น้องๆยังอยู่ตรงนี้นะครับก็ไม่มีอะไรนะครับ
ก็เดี๋ยวไปติดตามช่องพี่เขานะฮะเดี๋ยวจะให้พี่เขาแนะนำช่องนะฮะเดี๋ยวแอดจะลงไลฟ์แล้วนะฮะก็เดี๋ยวไปติดตามช่องพี่ช่องอะไรนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมของเฮียเฉา Channel นะฮะ ฝากติดตามช่องเสี่ยหมูขยี้ข่าวนะครับพิมพ์ง่ายๆเลยนะ
เสี่ยหมูขยี้ข่าวนะครับ
เสี่ยหมูขยี้ข่าวเจอเลยนะครับ
ครับตอนนี้พี่เขาไลฟ์อยู่นะฮะเสี่ยหมูขยี้ข่าวนะฮะแล้วก็มีช่องรูม44หรือเปล่าใช่ไหม
ใช่
มีช่องรูม44ด้วยนะฮะไลฟ์อยู่นะฮะตอนนี้
จะเป็นแนว ชอบสายกลางต้องมาที่เลย
ใช่ครับช่องขออีกทีครับขออีกทีครับเดี๋ยวเขาจะได้จำไปติดตามนะฮะขอ
เสี่ยหมูขยี้ข่าวนะแต่ว่าถ้าเป็นช่องภาษาอังกฤษคือ PSG New HD นะ
ครับเสี่ยหมูขยี้ข่าวนะครับหรือเป็นห้อง
PSG
PSG New นะฮะ
HD นะ
HD นะฮะนี่นะฮะ
High Definition นะ
ไปติดตาม
ภาพชัดเลย
ครับไปติดตามกันต่อได้นะครับ ตอนนี้ก็เฮียเฉาก็ขอสวัสดีนะฮะขอให้แฟนเพจทุกท่านฝันดี พรุ่งนี้มาเจอกันใหม่นะฮะนอนหลับฝันดีทุกคนนะครับฝันดีครับ